สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาเอาใจสาย Call of Duty อีกแล้วนะฮะโอ้โหหลังจากที่แวะไป Delta Force นานเลยนะครับวันนี้นะฮะก็ยังอยู่กับเซตลาวานะครับผมอีกปืนหนึ่งที่ผมยกย่องให้เป็นลูกรักของผมมาโดยตลอดนั่นก็คือ OTs9 นั่นเองนะครับโดยที่ปืนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าใครอยากจะเล่นตามเล่นเลยนะครับมันเป็นปืนที่โหดมากๆโหดจริงๆเอาเป็นว่าผมไม่พูดแล้วพูดไปก็ไม่เข้าใจใช่ไหมว่าความโหดของมันเป็นยังไงเพราะว่ามันทั้งพิ้วทั้งแรงจะบอกว่าแรงก็ไม่ได้แต่ว่าด้วยtime to kill ของมันเนี่ยเร็วมากๆแล้วมันแม่ จุดเด่นของมันเลยนะครับอยู่ที่การโยก ผมไม่อยากจะพูดนะว่าความโยกของมันเนี่ยทำให้ผมได้ติดใจด้วยความเอวหวานนี่แหละทำให้ผมติดใจโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะว่า OTS9 แบบเอวหวานเนี่ยจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
ไอเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าพอมันเป็นแบบเป็นธีมลาวาแล้วปืนมันจะเปลี่ยนรูปแบบยังไงแบบมีลาวาหยดเงี้ยเหรอ เฮ้ย โอ้มีลาวาหยดจริงด้วยครับจากเมื่อก่อนไม่มีลาวาหยดแล้วดูมันโยกดิ <laughs> ดูเขาโยก ดูเขาเดิน ดูฮะ ผมบอกเลยดูแล้วดูมันโยก มันโยกได้กวนมากอันนี้ โยกมาดิโหดูฮะ ก็มาดิ ก็มาดิวะ เอ้ยสวย โบะไปหนึ่งฮะจังหวะนี้ โบะไปอีกหนึ่งฮะ อีกหนึ่งครับ โอ้โห ยังไงเอ่ย โอ้โหดูครับ มันโยกแบบ สุดๆไปเลย รอก่อนตอนนี้เพราะว่ามันมีตัว ฮึบ ข้างในมีหรือเปล่าอ้าวข้างบนนะอันนี้ ฮัลโหล คิดถึงนะนี่เรียบร้อยไปดิ แต่ว่ากระสุนหมดนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเป็น ไออูด ปืนในตำนานนะ <laughs> ตำนานจริงอ่ะ อย่างน้อยชื่อเกมก็ต้องจารึกเขาไว้ว่าเป็น Call of Duty Call of Duty ไม่ใช่ดิต้องเป็น Call of Duty เด้อ Call of Duty Mobile อ่ะ นี่ลงไปเลย เดี๋ยวจ้านี่ละไออูด เปิดปืนสายฟ้าฟุ้งฟิงนี่ล่ะ ฟุ้งฟิง ไปไหม ไปไหมของโหด ของโหดต้องใช้เอ้า ของโหดต้องใช้หน่อยนะนี้ อยู่ไหนเอ่ยฟุ้งฟิงนี่ล่ะถ้ายิงโดนอ่ะนะ ฟุ้งโอ้โห โหดจัด ขออนุญาตโยกนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตโยก ใหม่หรือเปล่าโอ้ยแล้วขออนุญาต <laughs> โอ้โห ขอแอะ เว้ยในอูด ผมบอกเลยนะถ้าอูดไม่3เม็ดไม่มีทางสู้ OTS 9 ผมได้แน่นอนนะ ถ้าอูดมันไม่3เม็ดนะเพราะ OTS 9 ผมก็4เม็ดเหมือนกันอ่ะก็มาเหอะ แล้วดูความผิวของมันอ่ะขนาดมัน4เม็ดนะ โอ้โห ไออูดมันได้แค่3เม็ดเท่านั้นเลยฮะถ้ามัน4เม็ดเหมือน OTS 9 มันไม่มีวันหรอกที่จะชนะ OTS 9 ได้ผมพูดเลยแค่นั้นแหละ ปืนกระจอกงั้นจะมาสู้ลูกรักผมได้ยังไงอ่ะนี่ไงสู้ได้เนี่ยมัน ฮึบ อยู่ไหนเอ่ยอะไรอูดอย่าเอ๋อ ไออูดอย่าเอ๋อ แล้วไงเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งเฮ้ยเป็นโครงเหล็กเฮ้ย อยู่ไหนมันตายหรือยังไออูดโอ้โหฉุดว่าแม่ง อะไรครับอย่าได้แต่หลอยอันนี้นะอูดนะ อูดที่จะหลอยหรือเปล่าฮะ ขออนุญาตซิ่งนะครับ อันนี้แสบตาแสบตา โอ้โหเรียบร้อยครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยฮะ ยังไงเอ้ยเรียบร้อยฮะโดน ฟึบโอ้โห ฝั่งนู้นเขามี snipe ด้วยนะแต่ snipe เขาค่อนข้างน่าสงสารนะ เอ้ยโอ้โหไม่โดนฮะจังหวะนี้ เรียบร้อยไปหนึ่งฮะ เอ๊บยังไงเอ่ยเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวไม่โดนเรียบ ไออูด มาดิ อะไรจะไปไหนจ้าน้องโกด เฮ้ย โห ผมเบื่อมากพูดตรงอะ เล่นอูดแล้วยังแอบอะ อูดกับแอบนี่เป็นอะไรที่ปวดหัวมาก เล่นอูดแล้วยังแอบอะ แค่นั้นแหละ <laughs> โธ่เอ้ยอูดแอบ น่าสงสารเขานะครับ เล่นอูดมันต้องบุกกับปืนอูดนี่มันบอกได้เลยว่าถ้าดึงความโกงของมันออกมาเนี่ยบุกเลยครับ บุกเนี่ยแหละโหดสุดแล้วอูดน่ะ เล่นอูดแอบนี่ไม่ อูดแอบโอแอบอะ เป็นอะไรที่น่าอนาถพอสมควรอูดแอบโอแอบอะพูดเลย โอเค โอ้โหเกมแรกจบไปครับไม่ว่าจะอูดแอบโอแอบยังไงก็ หวานเจี๊ยบไปต่อกันเกมที่2กันเลยดีกว่านะครับผม
1 hour later.
OTS 9 เกมที่2ครับก็ด่าน อะไรก็ไม่รู้ผมเรียกด่านใหม่ตลอดแต่ทั้งที่มันไม่ใหม่นะมันนานมากนะด่านนี้เนี่ย อยู่ไหนข้างบนครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอูดมานี่ดีอูด อันนี้อะไรอันนี้ MG42 ไม่เท่าไหร่ครับให้อภัยให้อภัย MG42 รอเลยมันเกิดนี่แน่นอน แต่ว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่าเท่านั้นแหละ อยู่ไหนเอ่ย ข้างหน้าครับ เรียบร้อยดูมันโยกไออูดหลอย โอเค มาดิ แล้วไงเอ้า นี่อ่ะมาดิอะไรครับสไนตายที่แล้วครับอันนี้ <laughs> ผมเจอสไนคนนั้นสองตาติดแล้วนะโคตรน่าสงสารแล้วคือผมไม่ได้สงสารเขานะผมสงสารทีมเขาอะ เขาแบบ คือถ้าอยู่ทีมผมผมคงร้อนนะเขา นั่นแหละ โอเค อ๋อฮะ เอามาดิครับอูดไม่แอบนะ อูดห้ามแอบนะครับเด็กดี เป็นอูดต้องบุกโหดๆดิอูดมันโหดนะ นี่อะล่ะสับเข้าไปหนึ่ง ยิงทิ้งเลยเอานี่เอาติยิงทิ้งด้วยนักเลงวะล่ะนี่ไง นี่เอ้ยไม่ถึง ข้างหน้าครับ ซาไนเหรอเนี่ยผมถึงบอกไงว่าผมสงสารเขาไม่ยึดจุดด้วยนะซาไนอ่ะ ไม่ยึดจุดแถมไม่ยิงอ่ะ ไอ้เงี้ยอูดแล้วไงอ่ะ อูดยิงไม่โดนเท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ อยู่ไหนเอ่ยข้างหน้าครับ เฮ้ย ไอหมอนั่น ข้างบนครับ โอ้โห MG42 แม่งกาดยาว ขอแก้มือใหม่ดิ ไอ MG คิดว่าเฟี้ยวคนเดียวเองอะ แล้วผมไม่ยึดด้วยแล้วผมหนีด้วย เฮ้บ แล้วไงครับไออูดแล้วไงหรอ เล่นผม2 เม็ดเกือบน็อกอะ โอเคมาหรือเปล่าข้างหน้าครับ MG ครับ โอ้โหเขาไม่หันมาสนใจผมแม้แต่นิดเดียว ปึ๊บ ยังไงครับอันนี้อูดอันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยเลือดไม่พอโดนเด่นอะ มีโอครับฝั่งนู้นมีคนเล่นโอแล้วครับตัวโกเล่นโอฮะเริ่มฉุนแล้ว <laughs> มา เปิดเลยครับ เอาฝั่งตรงนี้โอเคไม่เป็นไรครับมันครอบคลุมได้อยู่นะ ด่านค่อนข้างแคบนะครับ ยังไงก็ถึงฝั่งนี้อยู่ดี เข้ามาเลยปรับ ข้างหลังเข้าเดี๋ยวเยอะเกินโอ้โหเยอะเกิน สวยครับ เปิดเลยละกันจังหวะนี้ นี่ไงฮอเรายิงอย่างเดือด มาดิ สุดยอดมากครับฮอ เก่งมากครับฮอ ไอฮอ คือฮอผมไปยิงไอตัวนั้นแล้วไอตัวนั้นมันทิ้งระเบิดแล้วผมก็เดินไปโดนระเบิดพอดีอะ อนาถโคตร อันนี้อะไรโอ้ น้องโอแอบเล่นระเบิดเหรอจ๊ะ เฮ้ย อยู่ไหนเอ่ย ฝั่งนี้ครับ โอ้เรียบร้อยนะครับผม OTs9 ผมบอกเลยนะ ถ้าเล่นดีๆ มันโยกไวมาก แล้วมันดีกว่าอูเดโอแน่นอน ถ้าอูเดโอมันไม่ได้ยิง 2-3 ไม่ได้ปืนกระจอกพวกนั้นนะผมพูดเลยนะว่าเอาลูกรักผมไปเล่นแล้วจะไม่เสียใจ แต่งตามนี้เหมือนที่ผมเล่นเลย แล้วคุณก็โยกให้สนุกซะนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ เอฟเฟกต์ของมันเป็นลาวา มีหยดๆมาเหมือนเป็นหนอง ซึ่ง ก็ไม่ได้สังเกต มันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น เอาเป็นว่าใครที่อยากจะได้เซตนี้ก็คิดดีๆแล้วกันนะฮะ 20,000 กับ 30,000 CP เลยนะ จุ๊บๆ